จังสีมันต้องถอนอู้ดูทุกคน เต็มเลยจ้ะ อ๋อ ฤดูใบไม้ร่วง เต็มที่ หนาวมาแล้วค่ะทุกคนจะพารื้อสวนนะวันนี้นะอุ้ยแมงลักก็ยังทนทานตรงนี้นะอุ้ยโหระพาก็อีก จะต้องถอนจะต้องถอนให้หมดแล้วค่ะ มันหนาวมาแล้วพรุ่งนี้กลางคืนก็จะหนึ่งองศาแล้วทุกคน ในกระถางนี่ทุกคน โอ้ยยกเข้าบ้านได้เต็มบ้านเลยอันนี้พริกอันนี้อยากเอาไปชิมอยู่ มันตูดชี้เดแล้วเนี่ยมันสุกแล้วอ่ะอุ้ยดู มันทำไมอวบอันอย่างนี้ล่ะอวบเหมือนคนปลูกนี่แหละนะ สวัสดีค่ะทุกคนดู วันนี้สามชั้นเลย จะหนาวแค่ไหนคือเมื่อเช้านี้ก็ประมาณ เออประมาณหกองศานะคะตอนนี้มันก็อุ่นขึ้นมาหน่อยมันมีแดดเนาะก็เลยจะรีบเคลียร์สวนค่ะทุกคนเพราะว่ามันคงอีกไม่กี่วันนั่นแหละนะคะพรุ่งนี้ก็คงกลางคืนอ่ะว่าหนึ่งองศาพรุ่งนี้ก็เลยไม่อยากจะมาเก็บตอนแบบหนาวๆนะคะจะรื้อให้หมดเลยไป มาเก็บซอยเนี่ยจ้ะคุณนะ คุณนะ ไปเอาไปลุยกัน มะเขือยาวโอ้ยมะเขือยาวตรงนี้ ดึงเลยจ้ะ ว้ายเย็นบาดเลย โอ้ โอ้ยพริกก็ยังงามเลยนะ โอ้ยนู่นอีกนะ เต็มเลยทุกคน มะเขือลาย เป็นหนามนะเนี่ยทุกคน เก็บยากยากที่เป็นหนาม อร่อยอร่อยเนี่ยมะเขือลาย มะเขือตอแหล มีให้ต้นหนึ่งนะคะนี่มะเขือลายในกระถาง ในกระถางยังงามงาม งามกว่าปลูกในแปลงอีกอ่ะ โอ้ยอร่อยมะเขือเนี่ยเดี๋ยวปลูกอีกปีหน้า จังซีมันต้องถอน อึบ ไปเลยนี่อึบโอ้ย พริก พริกงู ยาวยาวทุกคน ยาวปวดยาวเหลือพูนะ เอาไปนั่งเด็ดเลย นะต้นเอ็นแล้ว นี่ก็เอ็น ดึงให้หมด ดึงไปนั่งเด็ดเลยทุกคน เอาไว้มันก็ตายค่ะนี่ เอาไว้มันก็ไม่รอด มันเป็นต้นเลย โอ้โห เดี๋ยวจะเอาลองไปทอดกินทุกคนนี่ เด็ดไปเลย เด็ดไปเลยโอ้ยเสียดายเนาะ เอายอดไปอ่อมมาไปแกงอ่อมได้ได้แน่ทุกคน เสียดายค่ะแต่ก็ต้องถอน เพราะว่าจะไม่ได้อยู่บ้านแล้ว เอาไว้มันก็ตายค่ะติดลบมามันก็ตาย อันกระถางก็ว่าจะเอาเข้าบ้านอยู่แต่ว่าข้างนอกในสวนเราก็ต้องแบบ จังสีมันต้องถอนอู้ดูทุกคน ว้าว โอ้ ถอนต้นพริก ถอดไปเลยจ้ะ จังสีมันต้องทอด พันนี้ โอ้ย อยากกินลาบ อยากกินน้ำพริก <laughs> ดู <laughs> เสียดายเนาะ ปีหน้าเพาะใหม่ค่ะทุกคน บุ้งก็ มาหลอมมาแหลม เก็บให้หมดเลย ทุกคน ไปเก็บฟักแมวกันค่ะ ป้าป้า โถลูกเอ๋ย โอ้ยกำลังน่ารักเลย ปีหน้าปลูกกันใหม่ <laughs> โอนต้นเอ็นเต้นเนี่ยนะ ดู โอ้ยฟักแมว งามๆกินไหมจ๊ะ ดกเลยค่ะทุกคนดู มันเลื้อยไปนู่นนะ คุณเองไม่มีเวลาแล้วต้องเก็บหมดแล้วค่ะ ปล่อยไม่ได้ นู่นนะตะไคร้ก็อีกโอ้ยกำลังงาม โอ้ยทุกคน กินไหมจ๊ะ โอ้ยเอาไป ยอดฟักแมวไปผัดเนาะ ว้าย ตะไคร้ก็ยังงาม กอบักใหญ่ตะไคร้นี่ เดี๋ยวเอาหัวใหญ่ๆแล้วก็ไปแช่แข็งไว้นะคะนอกนั้นก็จะใส่กระถาง พ่อปู่แม่ย่าติดใจฟักแมวเลยทุกคน บอกอร่อยมากทำต้มจืดอร่อย โอ้ยเด็ดปุ๊บเด็ดปั๊บ เต็มเลยจ้ะ อ๋อ โอ้ ดูความดกทุกคน โอ้ย งามหลาย ละ <laughs> ทุกคน ได้กินมะระลูกหนึ่งจ้า ดูมันกำลังติดลูกเต็มเลยอะแต่มันหนาวแล้วทุกคนมาเสียดายเธอ กลับไปกินเมืองไทยแล้วกันเนาะ ตรงนี้แมงลักยังงามนะคะทุกคนโอ้ยอันนี้เอามาลงใหม่นะมันเหลือพื้นที่เนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งก่อนค่ะนู่นเห็นไหมลมแหลมคะน้านั่นนะ นู่นหอมชีหว่านไว้ นู่น โอ้เยอะเลย เสียดายเนาะหนาวมาแล้วเนาะ ปีหน้าก็มาเจอกับสวนครูเน่งใหม่เด้อค่ะเด้อโอ้ พริกงูเต็มเลยค่ะ <laughs> นี่อีก อ้า เยอะเลยทุกคนยังไม่หมดเลย นู่นอีกโอ้ไปนอนก่อนได้ไหม ข้าวโพดอีกเด้อจ้าทุกคนจ้ายังไม่ได้มาดูข้าวโพดเลยเป็นจังได สิได้กินบ่ข้าวโพด <laughs> ก็เป็นอันแก่นๆนะสิคะ <laughs> ข้าวโพดคุณหญิงอันเคลื่อน บ่สมบูรณ์ <laughs> ไปดูซิกินได้ไหมเนี่ย ว้าย มีฝักอยู่เด้อผู้น่ะอย่าว่าไป อืม ดูที่เก็บมาค่ะ เยอะเลย เยอะเลย เยอะเต็มไปหมดเลย นี่ก็พริกแดงๆ ฟักแมว นี่ตรงนี้นะคะ มาดูอันนี้ <laughs> เก็บมาเพิ่ม ยังไม่หมดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเคลียร์สวนต่อค่ะ ยังเหลือในกระถางนี่ นี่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  จะเอาทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพาะกันใหม่ปีหน้านะคะ ก็บางส่วนก็จะเอาเข้าบ้านบ้าง แต่ครูหนิงจะกลับเมืองไทยนะคะ ไม่ได้อยู่ ก็เลยจะพยายามรื้อให้หมดนะคะ ทำความสะอาด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen ขอบคุณที่มาติดตามกดไลค์รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ อุ้ยมีแดดเราต้องไปลุยสวนต่อ